รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
จีบผู้ชายเองก่อน
คือหนูชอบคนคนนึงแล้วหนูก็จีบเขาต่อให้จะแบบเลิกงานดึกแต่เขาชวนไปแบบไปกินข้าวหนูก็โอ๊ยหิว <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าแนทแบบไม่มีแฟนแฟนหนูเขาเป็นเด็กเขาเพิ่งจบม หก
เจอวิกฤตใหญ่ๆ
คือมันก็มีเหมือนหมายสารมานี่แหละค่ะว่าแบบเอ่อจะมีแบบยึดบ้านคือหนูก็ช็อกก็ร้องไห้ก่อนอันดับแรก <laughs> ผู้หวังดีชาวบ้านสี่ชาวบ้านห้าเขาแบบอ้าวบ้านจะโดนยึดละกะ ว่าแล้วตึงโดนยึด
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Club Friday Show เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังครับ เที่ยงวันเสาร์เราเจอกันที่ช่องวันแบบนี้ วันนี้ครับแขกรับเชิญของเราเป็นผู้หญิงสวยมากจนมงลง เพราะความสวยของเธอนี่แหละครับคือสิ่งแรกที่หลาย ๆ คนจดจำได้สัมผัสได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตของเธอมีเรื่องราวน่าสนใจเกิดขึ้นเยอะมากให้เราได้รู้จักมากกว่านั้นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตที่ต้องสู้มรสุมลูกใหญ่ลูกแล้วลูกเล่าที่พัดเข้ามาจนแทบล้ม แทบยืนไม่อยู่นะครับ รวมถึงเรื่องที่เกือบจะผมคิดว่าเธอไม่เคยเปิดเผยหรือพูดเรื่องนี้ที่ไหนเลย นั่นคือเรื่องของความรักและหัวใจของเธอ แต่ว่าวันนี้พร้อมแล้วนั่งอยู่ที่นี่คุยกันทุกเรื่องกับน้องแนทอนิพรณ์ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ับ
อาร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอพูดถึงเรื่องบอกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวต้องเปิดเผยเรื่องความรักดูหนูแบบกังวลนิดหน่อย
ดูมีความเลิกลักนิดนึง
ไม่ค่ะคือคือหนูอะแบบเวลาเราถ่ายฟีดใช่ไหมคะก็คือมีรายการอะขึ้นมาตลอดแล้วเวลาหนูแบบอาบน้ำหรืออะไรชอบแบบเปิดฟังแล้วเดี๋ยววันนึงเราก็จะได้ฟังเรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
ค่ะ อ๋อ อ่
ใช่แล้วเราสา
รู้สึกตลก
า
มคนได้ได้รับเกียรติเข้าไปอยู่ใน
ดี
ในห้องน้ำของนางงาม
ห้องน้ำ
นะคะเพราะว่า
ครับผมตอนย้อนกลับไปตอนนั้นภาพที่ทุกคนจดจำได้แล้วผมว่ามันเป็นแบบ มันจะอยู่กับเราตลอดไปมันเป็นตำนานเลย
ค่ะ
ค่ะ
คือชุดประจำชาติตุ๊กตุ๊กมันเป็นอะไรตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์เหรอ
รถตุ๊กตุ๊ก
ใช่ค่ะตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ค่ะเป็นชุดรถประจำชาติค่ะเอ้ยชุดรถประจำชาติวสารอันอ๋อชุดประจำชาติ
ใช่ไหม อืม
แต่ว่าเป็นรถเป็นรถที่เราเห็นแล้วจะรู้เป็นเมืองไทย
ใช่ค่ะเป็นชุดรถตุ๊กตุ๊ก
ขอโทษนะคะว่านางงามของเรามาจาก ภาคเหนือ
ภาคเหนือค่ะใช่ภาคเหนือแนทจำได้เลยว่าตอนนั้นมีสองชุดที่เข้ารอบแล้วพี่ออนก็ถามว่าเออแนทอยากใส่ชุดไหนอะไรเงี้ยด้วยความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยชุดตุกตุกเจ๋งอะ
อืม ค่ะ
แล้วพี่ออนก็ถามว่าเฮ้ยแนทกล้าใส่เหรอบอกพี่หนูกล้าเอาแบบนี้เลยมันสั้นนะมันอะไรนะหนูเชื่อว่าดีไซเนอร์เขาเอาอยู่มีไฟหน้าไฟท้ายไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ใช่ เปิดไฟได้ด้วย
จำได้
ใช่
มันเจ๋งตรง
จำได้
เปิดเปิดไฟ
เนี้ย
เปิดไฟได้เออ
ได้ด้วยคือทุกคนน่ะที่ช่วยพยายามหาแบบกิมมิคเขาต้องไปหาผงที่ทำให้รถดูเงาเงาอะค่ะต้องเอา
อ่
อ่า
มาใส่
า
อ่า
ด้วยค่ะทำให้รถเราเวลาอยู่บน
ค่ะ
on stage อะค่ะโดดเด่นมากๆใช่ค่ะ
ดูเงา
แต่ในตอนนั้นมันก็เหมือนกับมีดราม่าไม่ใช่น้อยอะไรบ้าง
หนูจำได้เลยว่าที่มีคนเมนว่าเนี่ยถ้าสมมติได้รับรางวัลมาแบบจะตัดอวัยวะเพศโชว์หรือจะกินโชว์เรื่องจริงค่ะ
แล้วทุกวันนี้คนนั้นเป็นขันทีไปยังไงฮะ
เหมือนเขาออกมาขอโทษนะคะถ้าแนทจะไม่ผิดแต่ว่าส่วนตัวแนทแนทก็แบบก็แบบเฉยๆอยู่แล้วหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจแบบดราม่าคือหนูว่าปลายทางหนูมันยิ่งใหญ่ไงคะคือหนูแค่รู้สึกว่าหนูต้องได้รับตำแหน่งคือก้อนหินเล็กๆระหว่างทางสำหรับหนูอะตอนนั้นหนูก็เฉยๆซึ่งเราก็โดนแบบเยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้เป็นพิมพ์นิยมซึ่งเราก็ยอมรับ
ค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
ไวมาก
ประมาณยี่สิบเกือบยี่สิบเอ็ด
ก็เด็กมากอยู่
ใช่เด็กค่ะ
เคยเคยคิดบ้างไหมว่าเราจะมาถึงตรงจุดนี้
หนูพูดตรงๆเลยนะแบบทางบ้านอย่าด่าหนูด้วยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะนี่คือรอการด่าแล้วเลยเหรอทำไมอ่ะ
คือต้องบอกไว้ก่อนคือหนูคิดว่าแบบต้องได้ตำแหน่งค่ะพี่ฉอดพี่
อ่
อ่า
อ้อยพี่
า
อ่าอ่า
อั๋น
แล้วตอนที่เข้าประกวดเอาจริงเลยนะ มั่นใจแบบว่าฉันได้ชัวร์ฉันมองหน้าทุกคนละ
อย่าเกลียดหนูอีกนะคะ
เลยรู้คำตอบเลย
หนูมั่นใจมากคือหนูคือหนูเห็นแบบ
จริงเหรอ ชอบจังเลยอ่ะ
เออ
พี่อ่านเพราะว่าอะไรรู้ไหมหลายๆคนคิดว่านางเป็นนางแบบเนี่ยมีพื้นฐานจริงๆนะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่านางแบบอะเราเราแบบจะเดินตัวตรงแต่พอเป็นนางงามอะมันต้องมีอกเอวสะโพกค่ะแล้วหนูก็ฝึกแบบแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มฝึกเด้งหน้าเด้งหลังอะเป็นชั่วโมง
อืม อ๋ออันนี้เป็นเพลงฝึกของหนู
ใช่ค่ะฝึกจนแบบหนูร้องไห้หนู
ค่ะ
เพื่อให้มันสามารถที่จะ
ใช่ให้มันดูแบบให้มันดูยึกยือยึก
มี move ได้
ใช่ค่ะคือนางแบบเรา present เสื้อผ้าใช่ไหมคะแต่พอเป็นนางงามเราต้อง present ตัวเองหนูก็เลย
นี่นี่ตอนนั้นเรามีโค้ชไหมหรือคิดเองทำเอง train เอง
คิดเองทำเอง train เองค่ะ
เพราะยุคนี้มันมีคน train หมดเลยนะ
ใช่แล้วก็แบบซ้อมแบบวันหนึ่งหนูสมมติว่าหนูประกวดทำกิจกรรมเสร็จหกโมงเย็นกินข้าวเสร็จล้างนงล้างหน้าหนูก็จะซ้อมประมาณสองชั่วโมงซ้อมพื้นแบบซีเมนต์ค่ะแล้วก็เอากระจกไปตั้งไว้แล้วก็เดินซ้อมเดินจนคล่อง
อ๋อ ค่ะ โอ้
เอง
เองค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเจ๋งอะ
ความสำเร็จไม่ได้มาจากการฟลุกนะ
อ้าวเจ๋งอะ
ใช่ค่ะ
มาจากการฝึก
เจ๋งอะ
เพราะหนูคิดว่าถ้าเราซ้อมเยอะอะซ้อมมาเป็นแบบพันชั่วโมงอะดังนั้นแค่ไม่กี่นาทีหรือไม่กี่วินาทีบนเวทีอะเราจะไม่พลาดแน่นอนเราพลาดยากแน่เราก็จะแบบจะโฟลว์
พลาดยากแน่นอน อ
เราเราจะไม่เครียด
ืม
ในความมั่นใจ
ใช่
ค่ะ
มหาศาลถามตรงๆ เผื่อใจไว้พลาดปะ
เอาตรงๆเลยนะไม่เผื่ออะไรทั้งนั้นหนูรู้สึกว่ายังไงหนูก็ต้องได้ถ้าไม่ได้หนูพูดตรงๆเลยนะณวันนั้นถ้าหนูไม่ได้ที่หนึ่ง หนูจะสละสิทธิ์ และหนูจะกลับมาใหม่เพื่อที่จะเอาที่หนึ่ง
ค่ะ
โอ้ชัดเจนอะชอบชัดเจนทุกคำตอบเลยนะ
อืม มาก
คือหนูรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งใจทำอะไรแล้วอะคืออย่างน้อยถ้าในวันที่หนูไม่ได้อะหนูก็จะไม่รู้สึกเสียใจเพราะหนูทำเต็มที่แล้ว
ๆอืม
หนูไม่อยากมานั่งเสียใจทีหลังว่าเอ้ยเพราะว่าเราทำไม่เต็มที่หรือแบบ เราซ้อมไม่ดีพอแล้วเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบเราทำไปหวังเอาน้ำแม่น้องแบบยายหนูอะก็จะบอกว่าแบบบางทีเราแบบอย่าไปหวังเอาน้ำห่วงหน้าคือเราต้องทำแบบทุกๆวันให้มันเต็มที่ใช่ค่ะใช่
อืม ดีที่สุดก่อน
ความฝันจริงๆของแนทคืออะไรอะคะ
ค่ะ <laughs> คือหนูอยากเป็นนักร้องค่ะ
หรอ
ใช
อยากเป็นนั่กร้องแบบไหน
คือตอนเป็นเด็กเนี่ยหนูอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งแต่พอโตขึ้นหนูได้ดูหนังเกาหลีหนูรู้สึกว่าหนูอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
อืม อ๋อ
แล้วหน้าหนูมันไม่ให้ไงคะคือตอนนั้นด้วยความที่ฟันหนูยังดัดไม่เข้ามันเป็นอย่างเงี้ย แล้วหนูก็ไป
พี่อ่านหัวเราะดังมาก
พี่อ่านหนูตัวสีน้ำตาล
ไม่ขำที่เขาพูดถึงตัวเขาเองอ่ะ
หนูตัวสีน้ำตาลแล้วหนูกลับไปดูรูปหนูใส่เสื้อสีชมพูตลอดตอนนั้น
ค่ะค่ะ
Girls' Generation ดังอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พยายามนามุนปชิยอแล้วมันก็ดูแบบหนูไม่น่าทำอย่างนั้นเลยแต่มันก็ตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เฮ้ยแต่มันก็เป็นความฝันในวันนั้นไงแล้วหนูรู้สึกว่าหนูก็สุดกับทุกความฝัน
ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็สุดกับทุกความฝันหนูก็ไปประกวดรายการร้องเพลงอันดับแรกแล้วหนู
อื
อืม
ก็ก็ไม่เข้ารอบแล้วเขาก็บอกว่า
ม
<laughs> หนูหนูควรจะเป็นนางงามกับนางแบบ
อ่า
นั่นก็
อ๋อมี
อ่า
เลยแบบ
มีคนชี้เป้ามา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในตอนแรกอยากเป็นนักร้องทำไมเข้าสู่วงการนางแบบได้ล่ะคะ
เพราะว่าเหมือนตอนนั้นหนูไปช่วยแม่เปิดร้านขายเสื้อผ้าที่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็ช่วงที่หนูเอาอันประตูค่ะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ประตูม้วนอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อค่ะประตูประตูม้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอโมเดลลิ่งที่เชียงใหม่ชื่อพี่การค่ะ
โอ้มันเป็น moment เหรอ
ตลกเหมือนในละคร
ปึ๊บแล้วก็เห็นหน้าเราเปิดตัวขึ้นมาปึ๊บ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 อย่าง
ใช่
เธอคือนางแบบ
งี้
ใช่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าอุ๊ยอีน้องนี่อย่างมาสูงแต่สูงว่า
แปลว่าอะไรนะ
แปลด้วยช่วยซับไตเติลหน่อยเร็ว
ก็คือว่าภาษาเหนือก็แปลว่าโหทำไมน้องคนนี้สูงจังเลยสูงมากสูงงงอะไรอย่าง
สูงเท่าไหร่คะเนี่ย ดู
อ๋อ
เงี้ย
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
โอ้ my god สูงมาก
สูงมาก
ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลยให้
อะ
อ๋อ
หนูไป cast แฟนโชว์แล้วก็เจอป้าตือ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ
โอ้โหื
ม
ชีวิตเหมือนดูง่ายนะแต่พี่เรารู้สึกว่าความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญมากและหนูไม่เคยดูถูกตัวเองเลย
ค่ะ
หนูคิดว่าได้แสดงว่าตอนเด็กๆก็มั่นใจว่าเฮ้ยฉันก็ต้องสวยระดับหนึ่งแหละ
ใช่ <laughs> คืออย่าโกรธหนูนะแล้วก็อย่า
<laughs> วันนี้มีคนต้องต้องพูดประโยคว่าอย่าโกรธหนูนะเยอะมาก
พี่ว่าไม่มีใครโกรธเลยอ่ะเขาไม่มีเขาไม่มีรังสีของความน่าหมั่น
เออ ค่ะค่ะ
แต่ฉันหัวเราะฉันน้ำตาไหล
ไส้เลยนะ จริงๆ
ของแนทอะ nature คือคนเหนือเขาจะขาวๆน่ารักส่วนแนทอะจะตรงข้ามกับสาวเหนือทุกอย่าง
ค่ะ
แต่คนที่เลี้ยงแนทมาคือคุณตาคุณยาย
ค่ะ
คือยายแนทอะจะแบบเอาชอบเอาหินนะมาขัดผิวให้หนูแล้วก็ทาครีมทาผิวให้พยายามให้หนูกินวิตามินนู่นนั่นนี่และยายอะบอกหนูทุกวันว่าน้องงามงามลูกผิวสีช็อกโกแลตงามลูก แล้วหนูก็แบบเข้าใจอย่างนั้นมาตลอดว่าหนูสวยคือแต่คนแถวแถวบ้านอะคือเขาจะแบบอุ้ยอีนี่อย่างมาดำเนี่ยก็คือแบบทำไมเธอแบบคนเหนือทำไมแบบดำอะไรเงี้ยเราก็แบบอ้าวแล้วทำไมหนูถึงสีน้ำตาลอย่างเงี้ยหนูก็ไปถามยายว่าเออแม่ทำไมน้องสีน้ำตาลน่ะทำไมเขาสีขาวเนี่ยยายก็บอกว่าอุ้ยมันเหมือนกันโลกคือมันไม่เหมือนกันของหนูอะเกิดมาแบบว่าผิวสีน้ำตาลและแบบน่ารักแบบตุ๊กตาสีน้ำตาลแล้วหนูก็เลยคิดว่าอ๋อหนูสวยแบบตุ๊กตาสีน้ำตาลหนูก็เลยคิดว่าหนูสวยมาตลอดคนที่แบบบอกว่าเราสวยอ่ะคือคุณยาย
อืม ค่ะค่ะ แต่จริงก็ก็เป็นคนที่สร้างถ้าตอนนี้เขาคงเรียกว่า self esteem นะคือความนับถือในตัวเองอ่ะคือไม่ได้แบบว่าไม่ได้โอ้อวดแต่แบบ
อืมสร้างความมั่นใจ
ค่ะ
หนูก็สวยแบบหนูไงลูก
อ่ะสุดท้ายวันนั้นก็ ได้เดินแบบ
ใช่ค่ะ
และนั่นคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยไหม
หลังจากนั้นคือป้าตือก็บอกว่าให้หนูตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็เข้ามาสอบหางานทำที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวป้าจะให้เดิน Elle Fashion Week หนูว่า Elle Fashion Week อีหยังวะ ป้าตือก็ให้เบอร์แนทไว้
แต่แน่นอนต้องโทรหาป้าตือ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูโทรไหมคะลูก
โทรหาไม่ติดค่ะแต่หนูก็ทำตามที่ป้าตือบอกนะคะก็คือว่าหนูก็มาหาหางานทำที่กรุงเทพแล้วก็เพื่อที่จะได้เรียนหนังสือใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นน่ะหนูไม่มีเงินตอนนั้นหนูประกวดนางแบบแล้วเขาก็จะมีเหมือน
ค่ะ
cast cast งานอะไรเงี้ยหนูก็ cast งานปีนึง cast เดินแบบก็ไม่ได้งานเลย
ทั้งปีเลยเหรอ
ทั้งปีเลยค่ะแล้วพอมาอีกปีนึงหนูก็สู้ต่อหนูคิดในใจว่าคือหนูเป็นนางแบบได้แน่นอนแล้วก็ไป cast แฟชั่นโชว์แล้วก็นั่ง แล้วหางตาก็เหลือบไปเห็นป้าตือหนูควรดีใจใช่ไหมแล้วหนูแต่หนูก็แบบหนูก็งอนหนูคิดในใจแบบทำไมป้าตือแบบไม่รับสายหนูก็หนูก็มองแบบนี้แล้วเสร็จแล้วป้าตือก็วิ่งมาหาหนูอ้าวไอ้แนทมาอยู่ที่นี่ได้ไงหนูก็
ป้าตือจำได้
ป้าตือจำได้หนูด้วยความที่เราไม่รู้ว่าป้าตือมีเป็นผู้มีอิทธิพลทางด้านวงการแฟชั่นเราคิดว่าเขาเป็นป้าคนหนึ่ง
เป็นผู้มีอิทธิพลนะป้านะ
เราคิดว่าป้าตือเป็นป้าคนหนึ่งค่ะ
ใช่ก็คือเป็นป้าคนหนึ่งที่แบบเออที่เขาใจดีหนูก็แบบแล้วป้าตือก็บอกว่าเนี่ยฉันน่ะติดต่อเธอไม่ได้เลยเนี่ยเปลี่ยนเลขาใหม่โอ๊ตโอ๊ตเอาเบอร์ให้หลังจากที่หนูเจอป้าตือหนูได้เดินแบบเกือบทุกวันคือหนูเหมือนพนักงานบริษัทตือเลยค่ะ
ค่ะ
วันแรกที่เจอแนทนะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้น เพราะว่า เฮ้ย เธอมันมีแบบความ exotic อยู่ที่แบบเชียงใหม่อ่ะเธอเข้าใจปะดูมันมีความเป็นไทยที่แบบว่าดูอินเตอร์มากๆเลยอ่ะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเด็กอายุสิบสี่นี่ทำไมสวยขนาดนี้ ไม่ได้แล้วคนนี้ฉันต้องแบบว่าเอามาเดินแฟชั่นโชว์แล้ว แล้วเราก็รู้สึกดีใจมากเลยที่เราเจอแบบ อันนี้คือเจอช้างเผือกจริงๆเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยที่เราเลือกเขาดีใจกับความสำเร็จของเขานะคะที่เขาพัฒนาตัวเอง คือเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแบบเปิดทางให้เขา แต่ว่าที่เหลือมันเป็นเรื่องของเขา ที่เขาจะต้องพัฒนาตัวเองจนวันนี้เขาไประดับโลกแล้วเขาไปไกลแล้วทุกอย่างมันเกิดจากตัวเขาเอง และเขาเป็นคนที่กตัญญูมาก อันนี้คือสิ่งที่ตือแบบมีความสุขมากเลยตือเห็นความกตัญญูของเขาในการที่เขาดูแลครอบครัว ส่งตัวเองเรียนหนังสือจนจบมหาลัยอ่ะ ชื่นใจมากภูมิใจ แล้วก็ อยากให้เขาดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็ ทำงานหนักก็ต้อง กินเยอะๆ <laughs> กินเยอะๆ แล้วดูแลตัวเอง ตัวเองต้องมีความสุขนะคะแนทเราต้องมีความสุขก่อน แล้วเราถึงจะช่วยคนอื่นได้ ตือไม่เคยห่วงเขาเลย เพราะตือรู้ว่าเขาเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์ตัวเองได้ทุกอย่างในโลกใบนี้ เขาเป็นนักสู้ เขามีความเข้มแข็ง ซึ่งตือไม่ห่วงอะไรเขาเลย ตือรู้สึก ชื่นใจและก็ภูมิใจในตัวเขามากเลย
ในความที่เป็นคนที่บุคลิกดีตัวสูงสวยฮอตไหมคะมีคนเข้ามาจีบเยอะไหม สามารถจีบผู้ชายเองก่อนได้ด้วย
ก็เป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วหนูก็จีบเขาเราแบบเป็นแฟนกันได้ไหมเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนมันก็ดีอยู่แล้วป่ะอีกอีกประมาณสามวันเงี้ยเหมือนเขาก็โทรมาแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราก็ลองคุยกันใหม่ไหม
แล้วหนูตอบเขาว่า
เราคิดกับเธอแบบเป็นเพื่อนแล้วแล้วเราก็คุยกับคนใหม่แล้ว
หนูสับสวิตช์ได้ใน
สามวันนะ
Club Friday Show.